สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผมนะครับ The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่นำทุกท่านไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ ตอนนี้นะครับ The Stock เข้ามาสู่ อี พี ที่ สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ หุ้นใน อี พี นี้นะครับ ทันกับเหตุการณ์ในปัจจุบันมากนะครับ เพราะทุกท่านนะครับ เวลาทำงานอาจจะต้องทำงานอยู่ที่บ้าน หรือได้เล่นอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ ยังไงนะครับ ก็หลีกเลี่ยง กิจการหรือ การบริการของหุ้นตัวนี้ไม่พ้นแน่นอนนะครับ หุ้นใน อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ คือหุ้นตัวนี้ครับผม บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ หรือตัวย่อสั้นๆว่า INET นะครับผม น่าสนใจนะครับ บริษัทนี้อยากรู้ว่าบริษัทนี้ทำกิจการอะไรนะครับ เรามารับชมกันได้เลยครับ ลักษณะธุรกิจนะครับ บริษัทเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ซี ที แบบครบวงจรเลยนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มธุรกิจด้วยกัน สาม กลุ่มนะครับ หนึ่ง ก็คือบริการ Cloud Solution สอง ก็คือบริการเชื่อมอินเทอร์เน็ต แล้วก็ สาม บริการ Co-location นะครับ เรามาดูนะครับ แต่ละลักษณะธุรกิจของ INET กันนะครับ อันดับแรกนะครับ บริการ Cloud Solution นะครับ พูดง่ายว่าเป็นบริการนะครับ ที่จัดเก็บข้อมูลที่มีความปลอดภัยมาก คือปกติอะข้อมูลเราจะเก็บอยู่ที่บริษัท หรืออาจจะเก็บอยู่ที่พนักงานนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราใช้บริการ Cloud Solution นะครับ ข้อมูลเนี่ยจะเก็บอยู่ในฐานข้อมูลของบริษัท INET เลยนะครับ เราก็จะสามารถนำมาใช้งานได้ตลอดเวลา แล้วก็มีความปลอดภัย แล้วข้อมูลก็จะเป็นระบบระเบียบ สามารถนำมาวิเคราะห์หรือนำมาจัดการข้อมูลได้อย่างง่ายดายนะ โดย INET นะครับ เขาสามารถรองรับการให้บริการธุรกิจได้ทุกขนาดเลยนะ ตั้งแต่ธุรกิจเล็กๆแบบ เอส เอ็ม อี จนถึงธุรกิจใหญ่ๆได้เลยนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีศูนย์ถึงสามศูนย์พร้อมเครือข่ายสำรองทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลคุณไม่หายแน่นอน แล้วก็มีการรับรองคุณภาพนะครับ ตามมาตรฐานสากลด้วย โอ้เขามีมาตรฐานสากลเยอะแยะมากมายครับ เพื่อนๆลองดูตามสไลด์ได้เลยนะครับ แล้วคุณประโยชน์ของการใช้ Cloud Solution นะครับ ก็คือบริษัทหรือ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยก็คือจะประหยัดต้นทุนด้าน ไอ ที มากเลยนะครับ โดยคือเราไม่ต้องเสียการลงทุนครั้งเดียว ตั้งเซิร์ฟเวอร์ทำที่บริษัทเรา คือเรามาจ่ายกับ INET เป็นเดือนๆไปนะครับ แล้วก็ลดเวลาในการ จัดซื้อของต่างๆ การติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ มีระบบ อัปเดตอะไรต่างๆ คุณก็จะสามารถลดปัญหาตรงจุดนี้ไปได้เลย แล้วก็สามารถเพิ่มหรือลดขนาดทรัพยากรที่เราได้ใช้นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากนะครับ มากกว่าที่เราจะเก็บไว้ในบริษัทเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ ข้อมูลนะครับ เป็นเหมือนของมีค่าเลยนะช่วงเนี้ย คือเราถ้าเกิดเราใครมีข้อมูลเยอะเนี่ย Data เยอะ ก็สามารถนำมาวิเคราะห์ลูกค้า วิเคราะห์กิจการ และทำให้กิจการเราเนี่ยเติบโตได้อย่างชัดเจน ต่อมานะครับเป็นบริการเชื่อมอินเทอร์เน็ต บริษัทนะครับดำเนินธุรกิจเป็นผู้ให้บริการเชื่อมอินเทอร์เน็ต สำหรับธุรกิจด้วยความเร็วที่หลากหลายมาก แล้วก็มีพื้นที่ครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมเข้าสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ทั่วประเทศต่อมานะครับเป็นบริการเขาเรียกว่า co-location ก็คือเป็นบริการรับฝากเซิร์ฟเวอร์นะครับขององค์กรที่อยากแบบว่าอยากปลอดภัยอ่ะและมีความเสถียรภาพนะครับโดยนำเครื่องที่มีอยู่เนี่ยมาฝากไว้กับบริษัท INET ก็ได้ อีกทั้งนะครับ บริการเนี่ยยังเป็นศูนย์สำรองข้อมูลนะครับ เพื่อการบริหารจัดการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยนะครับ พร้อมสำหรับ รองรับสถานการณ์ฉุกเฉินได้หมดเลยทั้งน้ำท่วมการเมืองเนี่ยเราสามารถนำเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมาฝากกับ INET ได้เช่นเดียวกัน บริษัทนี้นะครับน่าลงทุนไหม คือพูดง่ายๆว่า น่าตกใจนะ ปกติเนี่ยบุคคลในรูปนะครับก็คือวอร์เรน บัฟเฟตนะครับเขาจะไม่ค่อยลงทุนกับบริษัทไอทีเลยนะ แต่อยู่ดีนะครับเขามาซื้อหุ้น ไอ พี โอ ของบริษัท อาที่เกี่ยวกับบริการด้าน cloud นะครับ เพราะเขาเห็นว่าเป็น mega trend โอ้ตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ ขนาดนักลงทุนเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะ ยังสนใจกับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง cloud เลย เรามาดูภาพรวมของธุรกิจ INET นะครับ ธุรกิจนะครับ บริการ cloud ในประเทศไทย INET เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดอันดับ สาม ของประเทศนะ คิดเป็น สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์มูลค่าการตลาดมากกว่า หกพัน ล้านบาทโหย หกพัน ล้านบาทเนี่ยมากกว่า Market Cap ของบริษัทอีกนะครับ แล้วก็ในอันดับ สาม ของไทยเนี่ย อันดับ หนึ่ง กับอันดับ สอง นะครับ เป็นของต่างชาติก็คือเป็นของ Amazon แล้วก็ Microsoft นะครับ แต่ของ INET เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของผู้ประกอบการของไทย อันนี้น่าสนใจไหม ผมว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าบางกิจการนะครับ เขาไม่สามารถเอาข้อมูลอย่างเงี้ยไปฝากกับ อาของต่างประเทศได้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาอยู่ต่างประเทศ มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย ข้อรับรองอะไรต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดขายเลยนะครับ ที่ Data Storage ของ INET อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อันนี้เป็นจำนวนลูกค้านะครับ สังเกตดูว่าตั้งแต่บริษัทนะครับหันมาทำ Cloud Solution ลูกค้านะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จากปี ห้าเก้า เนี่ยอยู่มีอยู่ แปดร้อย กว่าคนนะครับ เพิ่ม หกสิบ เนี่ยเป็นพันละ หกสิบสอง นี่ สองพัน แล้วปัจจุบันนะครับมี สามพัน กว่าๆเลยนะครับ บริษัท INET นะครับ ยังแบ่งออกเป็นบริษัทย่อยๆอีกหลายบริษัทนะครับ ทางด้านขวามือนะครับก็คือบริษัท INET REIT Management นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าบริษัท INET เนี่ยตอนนี้เขาได้ออกกอง REIT เรียบร้อยแล้ว ให้ผลตอบแทนเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อปีแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มีบริษัทเขาเรียกว่า Mandala Communication นะครับ โดยบริษัทนี้นะครับ จะมีบริษัทลูกอยู่ สอง บริษัทก็คือบริษัทไทย .com แล้วก็เป็นกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพที่ถือหุ้นโดย Mandala นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้เป็นสตาร์ทอัพนะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากลงทุนสตาร์ทอัพนี่ บริษัทนี้มีเยอะมากมายนะครับ มีทั้งที่กำลังเริ่มกิจการแล้วก็กำลังที่จะฉายแสงสดใสมากมายนะครับ โดยตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ครับ หนึ่งในบริษัทสตาร์ทอัพนะครับ ชื่อ Manage เอ ไอ นะครับ บริษัทนี้นี่มีประโยชน์มากเลยนะ เขาสามารถคัดกรองผู้ป่วยโดยใช้ภาพถ่ายรังสีทรวงอกได้ ว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นวัณโรคไหม เป็นโรคอะไรอย่างนี้ไหม โอ้ย มีประโยชน์กับทางการแพทย์มากๆเลย แล้วก็ได้ผลดีเลยนะครับ เป็นตัวช่วยของคุณหมอได้เลย โดยมีโรงพยาบาลที่ใช้จริงแล้วนะ ตอนนี้ สิบสี่ โรงพยาบาลนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถพัฒนาโลกเราให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดีมากมาย ตัวนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของบริษัทนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของบริษัทก็คือบริษัทนะครับ จดทะเบียน ไอ พี โอ วันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ราคา ไอ พี โอ นะ สามจุดห้า บาทนะครับ ปัจจุบันนะครับ INET เนี่ยราคา สี่ บาทต้นๆ ก็ห่างกับ ไอ พี โอ นิดเดียวนะ ทั้งที่กิจการนะครับเขาพัฒนาขึ้นมาแบบโอ้เยอะมากมายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงบการเงินของบริษัทนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตก็คือรายได้ของบริษัท ในปี หกสิบ นะครับ บริษัทมีรายได้ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ปี หกสิบเอ็ด นะครับ มี หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ ปี หกสิบสอง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ปี หกสิบสาม ที่เกิดโควิดนี่แหละ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ เห็นว่าปี หกสิบสอง และปี หกสิบสาม นะครับ รายได้ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะ ส่วน สอง ไตรมาสในปีนี้นะครับ มีรายได้ทั้งหมด แปดร้อย กว่าล้านนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้สังเกตอย่างหนึ่งก็คือกำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิของบริษัทนะครับ สังเกตดูนะนะว่าปี หกสิบสอง กับปี หกสิบสาม เนี่ย มันเกิดลดน้อยลง เดี๋ยวผมจะชี้ดูนะว่ามันลดน้อยลงตรงจุดไหน ทั้งที่กิจการของคลาวด์น่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วบริษัทเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรายได้ของบริษัทนะครับ สังเกตดูนะว่าคลาวด์นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าสีเขียวแก่นะครับ ดูนะครับ รายได้เติบโตก้าวกระโดดนะครับ จากปี หกสิบ สี่ร้อยแปดสิบ ล้าน ขึ้นมาปี หกสิบเอ็ด แปดร้อย ล้านนะครับ ขึ้นมาปี หกสิบสอง หนึ่งพัน ล้าน แล้วก็ปี หกสิบสาม นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน สังเกตดูนะว่าเพิ่มขึ้นตลอดเลย ส่วนบริการอื่นของ INET นะครับ อย่างเช่น Data Center กับตัว อินเทอร์เน็ต Access นะครับ สังเกตดูว่ารายได้อะไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่เลย แต่สร้างรายจ่ายได้เยอะกว่ารายได้นะครับ ทั้งสองอันเลยนะ ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่เลย ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ INET กำลังจะปรับตอนนี้ก็คือ ลด Data Center กับ Internet Access ให้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นไปทาง Cloud Service เพื่อนๆเห็นไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าบริษัท มุ่งเน้นทาง Cloud Service นะครับ การเติบโตมันก็เห็นชัดเจนมากๆเลยนะ เหมือนตอนที่เซเว่นสมัยก่อนเลยนะเซเว่นเนี่ยมีโลตัสที่ขาดทุนอยู่ด้วย พอเขาตัดโลตัสที่ขาดทุนปั๊บนะครับเซเว่นเนี่ยเหมือนเสือติดปีกเลย ผมก็หวังเช่นกันนะว่า INET เนี่ยถ้ามุ่งทาง Cloud Solution เนี่ยการเติบโตมันชัดเจนมาก เขาน่าจะทำกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับกำไรที่ผมเห็นในปี หกสี่ นะครับ ผมหวังว่านะครับหลังจากปรับเป็น Cloud Solution เนี่ยจะเห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของบริษัท INET ตรงจุดนี้นะครับ มาดูราคาของ INET นะครับ สังเกตดูว่าราคาไม่ไปไหนเลยนะ สี่ บาท สาม บาท สอง บาท แล้วก็ไปปี หกสาม นี้ สี่จุดหนึ่งหก ปัจจุบันก็ สี่ ต้นๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็มูลค่าหลักทรัพย์นะครับ ก็อยู่แค่ สองพัน ล้านเท่านั้นเอง พี อี ประมาณ สิบแปด เท่านะครับ ที่สำคัญ P ต่อ Book Value นะครับ ใกล้ๆหนึ่งเลยนะ เงินปันผลนะ เขาปันผลดีมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาต้องลงทุนกับเรื่องคลาวด์ค่อนข้างเยอะทำให้ไม่มีปันผลนะครับ ส่วนปีหน้านะครับ ผมคิดว่าปันผลน่าจะกลับมาเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะบริษัทนะครับ ได้ทำกองหลีดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่มาเลยแหละตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าบริษัท น่าจะมีปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่ต้องติดตามนะ ส่วนเรื่องกองหลีดเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันด้านท้ายว่า พอ INET ทำกองหลีดเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวนี้เป็นจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ สังเกตว่าไม่เยอะอยู่ที่ประมาณแค่ สี่พัน ถึง ห้าพัน คนเท่านั้น ก็เป็นจุดที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะ แล้วก็ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ อันดับหนึ่ง อันดับสองนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นคงนะครับ เป็นสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ แล้วก็บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ ก็บอกบอกได้เลยว่าเขาไม่ยอมให้เจ๊งแน่นอนอ่ะ ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นผู้ถือหุ้นแบบ big name เลย แล้วก็ อัตราส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยอื่นๆนะครับ เรามาดูความเสี่ยงของกิจการนะครับ กิจการของ INET นะครับ เป็นผู้ให้บริการ cloud อันดับสามของประเทศนะครับ อันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองเป็นผู้เล่นต่างชาติ ความเสี่ยงก็อยู่ตรงจุดนี้นี่แหละ อยู่ที่ว่าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยเขาจะเก่งมากขยายการเติบโตได้แบบก้าวกระโดดอย่างเงี้ย เราก็จะลำบาก แต่ INET ก็จะมีจุดแข็งเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ Data Center ของเขาเนี่ยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยทำให้หน่วยงานราชการ หรือหน่วยงานของเอกชนที่แบบว่าอยากเก็บข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องใช้บริการของ INET นะครับ ตรงนี้คือความเสี่ยงแรก ความเสี่ยงที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี อนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีที่เก็บข้อมูลได้ดีกว่าคลาวด์ก็ได้ ดังนั้นน่ะ ถ้าหากเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงนะครับ INET ก็จะลำบากตรงจุดนี้นะครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงระบบฐานข้อมูลเนี่ยจะมีอะไรมาแทนคลาวด์นะครับ ตรงจุดนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงที่อยากให้เพื่อนๆนะครับ อ่าเฝ้าระวังไว้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการเติบโตของกิจการนะ อันดับแรกนะครับ เป็น mega trend ของโลก ดังที่บอกอะว่า cloud เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีแล้วก็เป็นสิ่งที่คนทั่วโลกครับจำเป็นต้องใช้แล้วก็ใช้มากขึ้น ทุกๆวันข้อมูลต่างๆมันก็จะมีมากขึ้นมากมายเลย จึงหลีกเลี่ยงไม่พ้นเลยนะครับที่ต้องใช้ cloud โดยบริษัทนะครับ มีการปรับแผนงานนะครับอย่างที่ผมบอกว่าช่วงที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปัจจุบันนี่แหละ ได้มีการลดการรับงานในอัตราส่วนที่ต้องใช้เงินทุนค่อนข้างสูง แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นที่ต่ำในสไลด์ที่ผมโชว์ที่ผ่านมานี่แหละ อย่างเช่นงาน trading แล้วก็มามุ่งเน้นนะครับ มาสู่งานที่มีเขาเรียกว่าระดับ margin ก็คือระดับกำไรที่ค่อนข้างสูงนะครับ เช่นบริการด้าน cloud service อันนี้เป็นจุดที่บริษัทถนัดมากเลยนะครับ โดยสัดส่วนรายได้นะครับของ cloud นะ สมัยก่อนนะมีแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ปัจจุบันนะครับมีอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็คาดว่าจะปรับให้เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปลายปีนี้ให้ได้เลยนะครับ บริษัท INET ก็จะเป็นบริษัท cloud แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สไลด์นี้เป็นสไลด์ที่บอกว่าถ้าบริษัท INET นะครับทำ cloud อย่างจริงจังนะครับ บริษัทจะเติบโตแบบชัดเจนมากๆเลย แล้วกำไรก็จะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ต่อมานะครับ การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ตลาด ไอ ที ทั่วโลกนะครับ มีอัตราการเติบโตเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ถึงปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจริงผมคิดว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะ สอดรับกับความต้องการที่ลูกค้านะครับ ต้องการปรับตัวสู่ดิจิทัลนะครับ แพลตฟอร์มเลย คือทุกที่เขาคืออ่าได้ใช้กับเรื่องดิจิทัลแล้ว ได้ใช้การทำงานที่บ้านแล้ว ผมเชื่อว่านะ จะกลับเป็นเหมือนเดิมเนี่ย หลังจากโควิดหมดเนี่ย เป็นไปได้ยากมาก ดังนั้น cloud นี่คือเป็นธุรกิจที่ต้องเติบโตตาม mega trend แล้วก็แล้วก็ตามการใช้งานของโลกนะครับ โดยบริษัทนะครับ ที่บอกอะว่าบริษัทเนี่ยมุ่งบริการเขาเรียกว่า Cloud Solution แล้วก็ขยายตลาดนะครับ ทั้งลูกค้าใหญ่กลางเล็กเนี่ย ไม่เป็นไรเรามาร่วมกับ INET ได้ โดยปัจจุบันนะครับยังมีผู้ประกอบการจำนวนมากนะ ที่ยังไม่เปลี่ยนเข้ามาสู่ระบบเนี่ยดิจิทัลในการทำงานเลย ดังนั้นผมเชื่อว่านะครับ room ในการเติบโตของ INET ในจุดเนี้ยมีแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่สะท้อนนะครับ ว่าบริษัทเอกชนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นระบบดิจิตอลแล้วมีแค่หลักหมื่นรายเท่านั้น แต่ผู้ประกอบการที่จดทะเบียนนะครับ หลักแสนรายยังไม่เปลี่ยนมาเลย บริษัทจึงมีหนทางในการเติบโตได้ ต่อมานะครับก็คือกองทัพนะครับ เพื่อการลงทุนสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ INET ตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะทำให้ INET อ่ะพลิกเลยนะ เปลี่ยนได้เลย เพราะว่า INET ปัจจุบันน่ะพูดง่ายๆว่าเขาลงทุนตลอดทำให้เหมือนมีเงิน ในมือก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หนี้สินต่อทุนก็มีค่อนข้างสูงดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าได้เงินจากกองทัพ เพื่อการลงทุนสินให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ INET นะครับมาเข้าบริษัทเนี่ยบริษัทก็สามารถ มุ่งสู่ Cloud Solution ได้เต็มรูปแบบแล้วก็มีเงินหมุนในบริษัทลดหนี้ของบริษัทลดดอกเบี้ยของบริษัทอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้โดยนะครับ INET นะครับจะขายทรัพย์สินในโครงการ Net ไอ ดี ซี เฟส สาม ให้กับกองเสร็จแล้ว INET ก็จะเช่าทรัพย์สินนั่นแหละกลับมาดำเนินธุรกิจต่อนะส่วนกองทัพนะครับก็จะได้รับค่าเช่า ของ INET นะครับซึ่งค่าเช่าในจุดนี้ครับก็จะนำแบ่งสรรปันส่วนให้แก่ผู้ถือกองทัพนะครับในอัตราส่วนนะครับปีหนึ่งนะประมาณ แปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับส่วน INET อ่ะก็จะได้รับผลดีเช่นเดียวกันคือหนึ่งก็คือมีสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นแล้วก็สองก็คือนำเงินส่วนนี้ไปขยายกิจการต่อได้ก็ถือว่าวินวินทั้งคู่เลยนะผมก็เชื่อว่าการที่ INET ทำแบบเนี้ยก็เป็นผลดีเลยไม่ต้องรบกวนผู้ถือหุ้นการใช้ทรัพยากรที่มีอย่างชาญฉลาดดังนั้นนะครับคะแนนหุ้นเด้งของ INET นะครับผมให้ แปดจุดสี่ เต็มสิบเลยนะเหตุที่ให้ แปดจุดสี่ เต็มสิบ ก็คือเห็นชัดเลยว่า cloud เนี่ยเป็น mega trend ของโลก สองก็คือ INET เนี่ยพยายามเปลี่ยนตัวเองนะครับให้เป็น Cloud Solution แบบเต็มรูปแบบ ตรงจุดนี้จะทำให้กำไรของ INET มากขึ้นแน่นอนแล้วก็ตัดรายจ่ายหรือผลตอบแทนที่ไม่ดีนะครับของ INET ในกิจการอื่นๆออกไปนะครับต่อมาก็คือ INET เนี่ยยังมีสตาร์ทอัพที่แอบซ่อนไว้อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไอตัวสตาร์ทอัพเนี่ยบางตัวถ้าเกิดว่ามันปังขึ้นมานะผมคิดว่าน่าจะทำผลตอบแทนได้ดีมากๆเลย แต่ความคิดเห็นอันเนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะครับเงินของท่านนะครับท่านต้องตัดสินใจเองนะครับส่วนผมภูมิอิสรภาพนะครับจะเป็นผู้นำบริษัทที่น่าสนใจเนี่ยมาลองวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังนะครับและให้เพื่อนๆนะครับได้ไปทำการบ้านต่อนะ สำหรับหุ้นเด้งใน อี พี นี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและฟังมาจนจบนะครับในสัปดาห์หน้านะครับจะมีรายการหุ้นเด้งยกกำลังสองนะครับเป็นรายการที่คั่น The Stock ในแต่ละ อี พี นะครับรายการเนี่ยจะมีผมกับอาจารย์พืชมาวิเคราะห์หุ้นโดยผมอ่ะจะนำเสนอด้านพื้นฐานอาจารย์พืชจะวิเคราะห์ด้านเทคนิคนะครับมาวิเคราะห์หุ้น The Stock ตัวที่มันผ่านมานี่แหละว่าหลังจากที่ทำ The Stock ไปแล้วนะครับผลการดำเนินงานเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอยากให้เพื่อนติดตามรายการหุ้นเด้งยกกำลังสองนะครับผมกับอาจารย์พืชเนี่ยทำเต็มที่เลยส่วน The Stock ใน อี พี ที่สิบห้านะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับผมหุ้นตัวนั้นนะครับอาจจะเป็นหุ้นเด้งของท่านก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมภูมิสภาพนะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน The Stock อี พี หน้า สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ